เส้นทางนี้ยังอีกยาวไกลจ้าพี่น้อง สาวชุมแพสวัสดีจ้า มื้อนี้สาวชุมแพกะ โอ้ยพี่น้องจ๋าบ่อยากสิพากเลยงานเที่ยวนี้ <laughs> ตอนนี้สามทุ่มกว่าแล้วพี่น้องบ่ทันได้ไปฮอดไสอยู่ จักสิไปฮอดแหลมฉบังจักโมงจักยามบุพี่น้องก็น่าจะพู้นละตีหนึ่งเที่ยงคืนพู้นละจ้า แล้วก็สาดยาวต่อไป อ่า บ่อพลอยเลยพี่น้องกาญจนบุรีคือเก่าพู้นละจ้า อู้ยเบิ่งกาแฟพี่น้องเป็นตาอุ่นใจบ่จ้า แต่ว่าไม่สามารถทำอะไรสาวชุมแพได้ เพราะว่าสาวชุมแพกินแล้วหลับพี่น้อง <laughs> ผู้ใดเป็นคือกันบ่จ้า โอ้ยสาวชุมแพกินแล้วหลับสบาย เบิ่งตื่นเช้าขึ้นมาพี่น้อง มาโผล่อยู่ที่อำเภอบ่อพลอยเลย สุดยอดอีหลี คนรถก็บ่หลับบ่นอนอีหลีพี่น้องพู้นน่ะ อำเภอบ่อพลอย เขาบ่ขึ้นชื่อตั้งแต่พลอยเดะจ้า อ่า อิหยังเกาะ อ้อยเขานี่ โอ้ย สุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้อง อืม อ้อยเพิ่นน่ะงามหลายจ้า สุดยอดเลยพู้นน่ะ เห็นบ่จ้าบรรยากาศก็ดีดีสิพาไปเบิ่งอ้อยเพิ่นพี่น้องพู้นน่ะ เบ้ยเป็นตาสะออนบ่จ้า เป็นร้อยร้อยไร่เลยบ่แม่นขึ้นชื่อแต่พลอยอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอั่นมีโอกาสก็มาเที่ยวทางนี้ได้จ้า โอ้สุดยอดมากเลยจ้า นี่พอมาถึงโรงงานแล้ว คนรถก็จะไปยื่นตั๋วยื่นหยังไว้จ้า นี่ เพิ่นเฮ็ดอยู่ผู้เดียวเลยเด้พี่น้อง เพราะว่าเขาเป็นคนขับรถเนาะ เออ ให้เพิ่นก็เฮ็ดเอกสารเฮ็ดหยังก็ก็ของเพิ่นหั้นล่ะจ้าพี่น้อง เออ เด็กรถก็ไปนำซื่อๆอีหลีเด้นี่พี่น้องจ้า <laughs> เด็กรถไปด้วยจริงๆ โอ้ย เบิ่งอั่นทางเข้า ทางเข้าโรงงานเพิ่นพี่น้อง อากาศดีบ่จ้า สวยมาก โอ้ย เป็นตาปูสาดนอนแก่นแล้วก็ตำบักหุ่งดีเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่ <laughs> บัดนี้เพิ่นไปยื่นตั๋วยื่นหยังเพิ่นก็เลยซื้อแนวกินในโรงงานมาด้วย โอ้ น่ากินมากเลย กินแล้วบัดนี้เพิ่นก็สิว่าก็สินอนจักตื่นเพิ่นว่า เออ ถ้าบ่ทันได้ขึ้นงานง่ายว่าซั้น บาดทีนี้สาวชุมแพก็มาหาซักผ้าซักแพรจ้า เพราะว่ามันไม่มีเสื้อผ้าจะใส่แล้วพี่น้อง <laughs> เสื้อผ้าก็สิซักจักสองสามโตพอได้ใส่นี่ล่ะจ้า เสื้อผ้าคนรถก็เยอะแยะอยู่ แต่ว่าของอั่นสาวชุมแพน่ะเปลืองพี่น้อง อือ ถ้าเกิดว่าอยู่อั่นลานหรือว่าจอดอยู่ไสโดนโดนนี่สาวชุมแพจะอาบน้ำดุพี่น้องจ้า นี่ ทีนี้เสื้อผ้ามันก็เลยเปลืองจ้า นี่เพิ่นก็เอาน้ำเอาท่าลงมา บัดนี้เพิ่นก็สิเตรียมตัวเข้าไปในโรงงานจ้า ไปขึ้นงานเลย เพิ่นว่าไคอยู่ดอกจ้ามาฮอดตั้งแต่เช้า เพราะว่าถ้าเกิดว่าอั่นมาฮอดค่ำสาวชุมแพก็จะได้นอนอยู่หม้องนี้คนเดียวพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเขาไม่ให้เด็กรถเข้าไปด้วยจ้า เราก็รออยู่ที่หม้องเพิ่นเฮ็ดไว้ให้อยู่หั้นล่ะพี่น้อง มีม้าหินอ่อนมีนั่นมีนั่ง แล้วก็มีเมียคนรถเยอะแยะพี่น้อง อือ บ่เหงาดอกจ้า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาขึ้นงานแล้วเขาก็ไปไผไปเราเนาะพี่น้อง <laughs> จูดยากันยุงไว้ก่อน โอ้ย พี่น้องยุงหลายหลายจ้ะ บอกเลยสุดยอดของยุงอีหลีจ้ะ แบบว่าถ้าเกิดว่าเฮาอั่นนั่งอยู่ซื่อนี่ โอ้ย ปานว่าเฮานั่งอยู่ในป่าพู้นแหล้วพี่น้อง หน้าฝนเนาะ ยุงก็สิหลายแหน่จักหน่อยจ้า อืม บัดทีนี้สิมากินข้าวเด้อบัดนี้พี่น้อง แล้วเวียกแล้วงานแล้วก็สิมากินข้าว สาวชุมแพก็สิง่วงแหน่จักหน่อย เบิ่งตาโลดจ้า เบิ่งตาโลด นอนอยู่เบิดคืน <laughs> อันคนรถเขาก็ซื้อกะเพราไข่ดาวมาให้จ้า แนวกินกับคนรถล่ะซื้อมาให้ตั้งแต่ในโรงงานหั้นล่ะพี่น้อง อืม มีอะไรเราก็กินไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อืม ไปสั่งข้างนอกอาหารตามสั่งก็กะเพราไข่ดาวคือเก่าหั้นล่ะจ้า บ่ม <laughs> เบิ่งสาวชุมแพจูดยากันยุง จูดไว้อย่างหลายเลยเด้พี่น้อง ปานนั้นก็เอาบ่อยู่อยู่จ้า พู้นน่ะ เบิ่งยุงดู โอ้ย แฮ่งยุงแบบนี้เด้อจ้า กัดเจ็บเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย อือ พู้นน่ะ